สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม ทุกคนเบื่อเซต perk เดิมๆที่เล่นกันประจำหรือเปล่าครับผม วันนี้ผมเนี่ยมีเซต perk หนึ่งมาแนะนำนะผม ซึ่งเป็นเซต perk ที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสดิ้นหลุด hook ได้แทบจะ 100%เลยนะครับเรา perk ก็จะเป็น perk ที่หาง่ายมากเลยนะครับผมเป็น2 perk นี้นะส่วนตายยากทางหลังไม่เกี่ยวนะผม perk แรกนะผมจะมีชื่อว่า perk เนื้อลื่นๆนะซึ่งเป็น perk ฟรีนะจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการดิ้นหลุดเพิ่มขึ้น 3 ครั้งจากปกติเรามี 3 ครั้งก็จะเพิ่มไปอีกเป็น 6 ครั้งนะครับผมเราสามารถดิ้นได้ 6 ครั้งเลยนะแล้วยังเพิ่มโอกาสในการหนีขึ้นอีก 4% เลยนะครับผมแล้วเป็น perk ต่อไปนะครับผม perk จะเป็น perk ของลุงเอสนะครับผมชื่อว่าเพิ่มเดิมพันนะจะทำให้เรามีโชคเพิ่มขึ้น 3% พร้อมทั้งเพื่อนด้วยนะเพื่อนก็จะสามารถทำมีโชคได้เหมือนเรานะครับผมก็เซต perk นี้ก็ 2 อันนี้เลยนะผมว่าเป็น perk ที่ควรเอามาเล่นเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือเครื่องเซ่นอันนี้นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องเซ่นที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีโชคเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้วเพื่อนเราด้วยนะครับผมโอเค เราก็จะมีประมาณนี้สำหรับเซต perk นี้เราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่ามันจะ OP แค่ไหนสำหรับ perk นี้นะ โอ้หอถ่านหิน ด่านนี้ถือว่าผมชอบอยู่นะถือว่าไม้เยอะอยู่พอสมควร โอเคเราปั่นไฟเลยดีกว่าไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเอ่ยอุ้ยโอ้โหโอนิ โอเคมาอันนี้เป็นตาแรกที่ผมเอาเซต perk นี้มาลองนะผมซึ่งผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> แบบว่าผมเบื่อเซต perk เดิมมากเลยที่แบบเอาแทงหลังตายยากกัดไม้หรือว่าลุกเองอะไรมาเนี่ยผมแบบเล่นทุกตาแล้วไงเรามาหาคอนเทนต์กันหน่อยแล้วกันว่า <laughs> เล่นแต่เซต perk เดิมๆเดี๋ยวกลัวทุกคนเบื่อนะผมเนาะหา perk อื่นมาเล่นบ้าง โอเคถ้าใครอยากให้ผมเนี่ยหาเซต perk อื่นมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าจะ ได้ส่องไฟหรือเปล่า มันเป็นอาถรรพ์มากเลยสำหรับการเอาไฟฉายม่วงพวก แอดออน จัดเต็มมานี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ เดินตามไปส่องไฟฉายเพื่อนก่อนเผื่อจะมีโอกาสได้ใช้นะ เพื่อนล้มไม่ทีเพื่อนยังไม่เจ็บเลยผมว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าปะ เพื่อนไม่รู้ว่าฉีกไปไหนแล้วนะขอปั่นไฟก่อนแล้วกัน โอเคเสร็จไป1เครื่องอย่างรวดเร็วทันใจตอนนี้เหลือ2เครื่องเท่านั้นนะเพื่อนปั่นไฟเร็วจัดๆแล้วก็ฆาตกรเพิ่งแขวนได้1คนเท่านั้นเองโอเคเพื่อนอย่าเพิ่งติดนะเพื่อน ก็โอเคสวย perk นี้มีข้อดีนะผมถามว่าทำไมไม่เอา perk ดิ้น hook ที่แบบเป็น perk ดิ้น hook จริงๆมานะผมก็คือ perk ดิ้น hook มันมีข้อจำกัดในการต้องไปดึงเพื่อนก่อนถึงจะสามารถใช้ได้นะผมแต่ว่าเซต perk นี้ต่อให้เราโดนไล่คนแรกแล้วก็ล้มคนแรกเราก็ยังสามารถใช้ได้เลยครับผมเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงดวงแบบ 100% เลยนะแล้วยังสามารถที่จะลงมาแล้วสามารถฮิวได้เลยนะครับผมซึ่ง perk ดิ้น hook เองนี่มันสามารถทำได้อุ้ยไม่โดนใจเย็นเพื่อน perk ดิ้น hook นี่ต้องลงมาแล้วก็ต้องรออีกสักนิดนึงนะครับผมถึงจะสามารถฮิวได้นะแต่ว่า perk นี้ก็เสี่ยงดวงอะเนาะ เดี๋ยวผมรอส่องไฟก่อนเฮ้ยเจอผมปะเนี่ย ทุกคนคิดว่าเขาเจอผมปะ อุ้ยไม่เจอเฉย <laughs> เป็นไง ดวงดี <laughs> เพิ่มดวงแบบ 100% <laughs> ไปไหนวะน่ะ ผมจะตามไปส่องไฟได้หรือเปล่าผมเป็นอะไรไม่รู้เอาเซต perk แบบเอ้ยไม่ใช่ดิเซตของไฟฉายม่วงหรืออะไรจัดเต็มมาไม่ได้ใช้เลยนะแต่ว่าเอาไฟฉายเหลืองมานี่แบบ ได้ใช้แทบหมดอะ เนี่ยจังหวะนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะจากทรง ฆาต<laughs> กรเขาน่าจะหันหน้าเข้ากำแพงเฮ้ยมีแค่หน้าต่างด้วยนะหน้าโคตรตึงเอาใคร ให้กลับไปอุ้มโอเค เราจะดึงเพื่อนเนี่ยผมเพราะเรามี perk ปาฏิหาริย์อีกอันนึง <laughs> เดี๋ยวรอเนี่ยเขาน่าจะแขวนตรงนี้แหละผมคิดว่านี่ไงจริงด้วย เขาจะหาผมเจอปะเนี่ยเหมือนเขาน่าจะได้ยินเสียงผมนะผมคิดว่า เอาผมปะโอเคเหมือนจะเอาเฮ้ยไม่เอาผม trade เลยแล้วกันผมอยากใช้ perk ป่ะจะแนะนำ perk ให้ทุกคนดูด้วยผม trade เลยแล้วกัน โอเคดึงเลยไม่กลัว เราสามารถดิ้น hook ได้เพื่อนไปก่อนมีหัวหมูด้วยนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนบล็อกไว้ <laughs> สวยเลยสวยเลยแบบนี้โอเคขอบคุณครับเพื่อน น่าจะเอาผมต่อปะเนี่ยโอเคเอาผมต่อจริงด้วยมาถึงเวลาเราจูกละ เราต่อให้จูกล้มแล้วก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะเราดิ้น hook ได้ กั้นหน้าต่างปะ ตรงนี้กั้นหน้าต่างไม่ได้นะ combo กันได้โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องไงสวย แล้วก็ step ลักไก่ไปหนึ่งที โอเคยังได้อยู่ เฮ้ยจะตีอย่างเดียวเลยจะ ping ตีอย่างเดียวเลยช่วงนี้ก็เซิร์ฟ ping ไม่รู้ว่าทำไมนะ น่าจะเอาต่างชาติเข้ามาเยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ping มากช่วงเนี้ย โอเคไม่ดักนะเรายาวๆครับผมเรา combo ได้ ต่อให้เขามีกั้นหน้าต่างเราก็สามารถ combo ได้แล้วยาวๆ ต้องรอบัตรลัดขึ้นอ่ะถึงจะไล่ผมได้อ่ะ โอเคกั้นหน้าต่าง มาปะ หลอกไฟนี่ไงหลอกจริงด้วยไฟมันทะลุแมสนะเพื่อน โอเคผมต้องหลอกว่ะหลอกพับไม้ ใจเย็นเพื่อน <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ โอเคกั้นหน้าต่างครับผมว่าผมวนไปเล่นไม้ดีกว่านะ วนไปเล่นไม้ดีกว่า น่าจะเดินเร็วละหรือเปล่าเอาไปก่อนหนึ่งทีส่องไฟไปก่อนโอเคได้ใช้ละ <laughs> ถือว่าได้ใช้นะไฟฉายม่วงเนี่ย ตายยากเรายังไม่ใช้ครับผมเรายังได้อยู่แม้ตรงนี้มีไม้ปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนจะไม่มีไม้นะ โอ้โหแย่ละเขามีกั้นหน้าต่างด้วยไง ต้องฉีกอุ้ยดักโดดไปโดดกลับไงเพื่อน โดดไปโดดกลับโอเคฉีกไป LT ต่อครับผมเพราะว่าแม้ตรงนี้ไม่มีไม้นะ โอเค จะหลอกกระโดดนะหลอกกระโดดไปหนึ่งที โอเค <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่เฮ้ยทันปะเนี่ย เอ้ยทันปะเนี่ย น่าจะทันอยู่อุ้ยโอ้โหไม่ทันโอเคไม่เป็นไรครับผมเราจะได้ใช้ perk ละ เราจะดิ้น hook ให้ทุกคนดูด้วยครับผม อุ้มดิ โอเค มาถึงเวลาแล้ว เราจะดิ้น hook ภายใน3 2 1ขึ้นมาโอเคสวยโอกาสดิ้นหลุด 19% ครั้งที่1 หลุดเถอะ โอเคสวยนี่ไงเป็นไง ฆาตกรงงเอาหาใครไม่เจอหาคนดึงไม่เจอเพื่อนผมดึง พับไปก่อน <laughs> บอกเลย perk นี้เป็น perk ที่สายโซโล่ควรมี เพราะว่าแบบบางครั้งสุ่มเจอเพื่อนที่ ไม่ชอบมาช่วยไงก็ดึงเองเลยแล้วกัน โอเคไม่มาปะเนี่ย เหมือนจะมานะอุ้ยโอ้โห แย่ละง้างมาตายไปก่อนโอ้โหกะจังหวะผิดป่ะเพิ่งลงมาเองนะโอ้โหล้มอีกแล้ว สวยเพื่อนแล้วเพื่อนก็ล้มแทนผมไง แล้วผมรอส่องไฟให้ อุ้มเปล่า ไม่อุ้มด้วยโอ้โหแย่แล้ว72โอ้ยโหติดต้นไม้ติดหิน นี่ไงสาเหตุที่มองแต่ข้างหลังไงไม่มองข้างหน้าไง เพื่อนน่าจะโดนอุ้มแน่เลยผมว่าหิวก่อน เขาไม่อุ้มเพื่อนจริงก็ละ เพื่อนคานออกเลยก็ได้นะ เพราะว่าประตูก็เปิดไปแล้วนะครับผมฆาตกรเขาเป็นคนเปิดเองเลย เฮ้ยอุ้มเปล่าผมรอส่องไฟหามุมดีๆเลย ไฟฉายนี่คือ ไม่ได้ใช้อีกเลยเป็นอาถรรพ์หรือยังไงวะ ผมต้องเอาไฟฉายเหลืองมาเล่นแล้วถึงจะได้ใช้เอาแล้วเพื่อนดึงกัน แล้วก็ล้มแทนไม่ดิล้มอีกดึงมาก็ล้ม รอส่องไฟให้เพื่อน ผมจะออกได้ปะเนี่ย คานออกไปเลย คานออกไปเลยผมว่าความคิดที่ดี ยังไงเขาไม่อุ้มอ่ะ อุ้มปะ ผมว่าผมออกดีกว่าผมจะออกได้ปะเนี่ยโอ้ยโอ้โหแย่ละต้องกดตายากไปหนึ่งทีไงกดตายากคมๆไปก่อน โอเคน่าจะส่องไม่ได้แล้วแบบเนี้ยแต่ว่าเพื่อนเขายังไม่ตายนะเราสามารถ หิวให้เสร็จแล้วก็ไปดึงเพื่อนได้ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนกันหมดไงเจ็บกันหมดเลย โอเคเขาโดน อุ้มไปละ ผมจะยืนล่อให้ละ ยืนล่อให้แล้วกันเพราะว่าผมเจ็บไม่กล้าออกไปผมจะตายแล้วไง คือตอนนี้เฟสถ้าโดนแขวนอีกทีนึงผมตายเลย ส่องไฟไปก่อนเพื่อนอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ โอเคเพื่อนดึงสวย สวยเลยแบบนี้รอดหรือเปล่าวะผมไม่เห็นนะไอ้ตะขอมันบังอะโอเคมาละผมส่องจีไว้ก่อน จีตาไว้ก่อนแล้วกัน จีตาไว้ โอเคครับผม GG สำหรับเปอร์นี้เราไปดูกันอีกสักเกมดีกว่าผมว่าคลิปนี้น่าจะ สั้นไปนิดนึงเพราะว่าเพื่อนปั่นไฟเร็วนะครับผม เสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องตัวอะไรไม่รู้แต่ว่ามี perk หมดกำลังด้วยนะเป็น perk ที่ผม ไม่ชอบที่สุดเพราะว่าผมไม่สามารถใช้ตายยากได้ฮิวก่อนไปเพื่อนเอ้า โอเคตัวอะไรไม่รู้ขอลงไปดูก่อนอุ้ยโอ้โห The Bite นี่ไง The Bite แต่ว่าด่านนี้ก็ มีที่ชิ่งเยอะเอาเรื่องอยู่นะ ต้นไม้เพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะอ้อมไปดึงเพื่อนนะครับผม อ้อมไปดึงอ้อมไปดึง ผมแนะนำเลยนะสำหรับ perk นี้สำหรับสายโซโล่จริงๆลองเอาไปเล่นดูทุกคนจะ มิติใหม่ในการเล่นก็จะเปลี่ยนไป <laughs> ฮิวก่อน มาเพื่อน มาแล้วดีที่ไม่มีหัวหมู โอเคโอ้โหซ้ำเพื่อน โอ้โหแล้วได้ด้วยไงแทงหลังไปโชว์ไปหนึ่งทีไงมีคนปั่นไฟไหมเนี่ยผมปั่นไป2เครื่องแล้วเนี่ย ผมไปดึงเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขอเดินรีตายยากก่อนนะ โอเคเพื่อนโดนแขวนบนเนินผมดึงเอง ผมดึงเองผมดึงเองโอ้โหแล้วมี <laughs> คนมาดึงตัดหน้างั้นปั่นไฟเลยปะ เขาฮิวกันโอเคขอฮิวด้วยแล้วกันจะได้แบบว่ามีแต้ม เยอะๆมาเพื่อนอยู่ไหนวะอยู่ข้างใต้ เอาเพื่อนจีตา <laughs> จีตาไว้โอเคครับผมเขาน่าจะเดินอ้อมผมฉีก อยู่นี่3คนเลย ไม่มีใครปั่นไฟสักคน โอเคไปไหนวะ น่าจะไปแล้วโอเคปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันปั่น2คนน่าจะเร็วอยู่ โหเพื่อนก็ลากมาจริงด้วย เดือนรีตายากก่อนนะครับผมเพราะเขามีหมดกำลังนะ มี perk อะไรชื่อว่าอะไรวะคุ้มข้างปะเฮ้ยโอ้โหเพื่อน มาเล่นลายนี้ทำไมโอ้โหฉีกให้ก็ได้ รอส่องไฟ <laughs> เฟิงหมิ่นก็รอส่องไฟแล้วน่ะ ผมรอด้วย รอด้วยแล้วกันไฟฉาย2อันน่าจะมีโอกาสได้อยู่ ตัวนี้ไม่ใช่ basement นะครับผมน่าจะ ยังพอได้ทันปะน่ะ ไม่ทันนอนไม้สวยเลย แบบนี้ก็สวยดีเพื่อน1 2มับเขาให้โอ้โหเรียบร้อยถ้าผมส่องไฟน่าจะไม่เสียไม้บ้านเล็กนะลืมคิดว่ะ ผมว่าผมส่องไฟได้นะเมื่อกี้คือเพราะว่าเขาหันหน้ามาข้างนอกไง แต่ว่าเสียไม้บ้านฟ้าฟรีเลย ไม่น่าเลยเราคิดไม่ถึงไง โอเค <laughs> เพราะว่าไฟฉายอาจจะพลาดได้ผมก็เลยพับไม้ไปเลยแล้วกัน โอเคผมนั่งปั่นตรงนี้ต่อเลย ชิวๆ เสร็จไปก่อนอีกเครื่องเดียวเท่านั้นครับผมเดินรีตายากก่อนเดี๋ยวเขามา โอเคตอนนี้ตกเฟส2ไป2คนแล้วนะเฮ้ยมาปะเนี่ย เขาไม่ไล่ผมเหรอมานี่มาเพื่อนไล่ผมหน่อย ไล่ผมหน่อยโอเคสวย โอ้ดีๆเขาไม่ไล่ผมเลย แล้วผมจะได้ใช้ perk ปะเนี่ย แย่ละเขากลับไปวะ มีคนไปดึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมวิ่งไปดึงเลยแล้วกันเพราะว่าผมมี perk หลุด hook แบบปาฏิหาริย์ เขาเฝ้ายับเลย เพื่อนไม่มีใครมาผมดึงเอง ผมดึงเองผมยอมแค่นั้นดึงหลังผมเปล่าเพื่อนจะตายแล้วเนี่ยเอาสวยเพื่อน ผมส่องไฟให้ได้นะถ้าล้มอ่ะ น่าจะไล่เฟิงหมิ่นต่ออ่ะผมปั่นไฟเครื่องนี้แล้วกันเอาปะ โหเล่นขอบ map ชิวๆผมน่าจะกลับมา นี่ไงกลับมาจริงด้วยเดาไม่ผิด ไม่เห็นผมเห็นปะ โอ้โหเห็นด้วยเหรอ นึกว่าไม่เห็นโอเคฉีกเลยครับผมฉีกเลยหาอะไรบังด้วยนะถ้าเจอเดอะไบอะแล้วผมก็หลบไปหนึ่งที ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใจเย็น โอเคฉีกไปเล่นซ้ายบนได้นะครับผมตรงนั้นน่าจะมีไม้อยู่ โอเคตรงนี้มีไม้เราเล่นได้ตายาก็ยังมี ฉีกมากดตายาไปหนึ่งทีโอ้ยโหกดไม่ทัน <laughs> กดตายาไม่ทัน ไม่เป็นไรเฮ้ยเขาไม่เอาผมวะ ทิ้งเฉยไม่อุ้มเหรอ สวยเพื่อนดึงเลย เขาไม่อุ้มผมเขารู้ว่าผมมี perk หรือเปล่า <laughs> ใครจะไปรู้วะ โอเคเขาทำคนนั้นวะ ซ้ำหรือเปล่าไม่รู้ผมมาฮิวกัน ฮิวในบูนครับผมฮิวกัน โอเคสวยเพื่อนผมขอไปบล็อกเพื่อนดีกว่าปะไม่รู้ว่าไปไหนเอาฮิวกันแล้วกัน โอเคตอนนี้เครื่องปั่นเสร็จแล้วนะครับผมเราต้องไปเปิดประตูละ เปิดประตูตรงนี้ น่าจะได้อยู่แต่ว่าหัวใจมันอยู่ไหนวะเนี่ยเสียงชิ่งอยู่ไหนวะบ้านเล็กเหรอ อยู่ไหนอะโอ้ยโหตรงนี้เลยโอ้ยโอ้โหเข้าผิดที่โดนตีหนึ่งฟรี หนึ่งทีฟรีๆไม่ใช่หนึ่งฟรีดิพูดผิดลิ้นพันไปเรื่อยแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้มีไม้ครับผม มีไม้นะมีไม้ เอาดิทันเปล่าผมมีตายากนะเพื่อน ชิงมาผมฉีกเฮ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดดไปแล้วก็โดดกลับไปหนึ่งที เฮ้ยหลอดไฟเยอะเกินเราอะฉีกเลยครับผมไปเล่นตรงซ้ายบนดีกว่าเฮ้ยทันปะเนี่ย เอ้า แย่ละ แล้วผมก็โดดตายยากไปหนึ่งทีไม่ได้วะไม่เป็นไรเรามี perk ปาฏิหาริย์อยู่ สวยแบบนี้เราได้ชาร์จแล้วนะ โอเคทำไมต้องได้ใช้แบบเครื่องท้ายๆตลอดเลยวะไม่ได้ใช้ตอนต้นเกมเลย โอเคครับผม เราก็จะมา เสี่ยงโชคกัน ไม่ทัน สวยเลย โอเคเพื่อนอยู่ไกลนี่ครับผมเป็นสถานการณ์ที่แบบสมมติเราเล่นโซโล่แล้วเพื่อนไม่มีใครมาช่วยได้นะ ครั้งที่หนึ่งนะ หลุดเถอะ ครั้งที่สองอ้าวสวยแบบนี้ก็ยาวๆยาวๆแต่ว่าแทงหลังใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเครื่องติดไปที่เรียบร้อยเอ้ยทันปะเนี่ย ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โอเคไปไม่ได้ครับผมเราต้องฉีก ไปไหนดักเปล่าโอเคเหมือนจะดักนะครับผมผมเห็นทะลุหน้าต่างเมื่อกี้ ผมฉีกเลยดีกว่า เขาน่าจะไปดักผมไม่ไปเจอลอรี่ป่ะ ผมฉีกยาวไปบูนเลยครับผม เราฉีกไปฮิวก่อนได้นะ โอเคเหมือนจะประตูจะเกิดตรงกลางกลางขวาแล้วก็บนครับผม น่าจะใช่แหละเมื่อกี้ดูไม่ทันด้วยไง โอเคโอ้แล้วเพื่อนล้มเอาตายแล้วนะคนนั้นอ่ะ โอ้ลอรี่ตายแล้วอ่ะ แย่แล้วแบบเนี้ย แย่แล้ว ประตูนี้เปิดหรือยังขอดูก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ฮิวนะ ประตูนี้โอเคเปิดแล้วเพื่อนโอเคสวยฮิวให้ก่อน เอ้าเพื่อน <laughs> ฮิวให้หน่อยโอ้โหไปฮิวบูนก็ได้วะ ที่จริงผมจะออกไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมขอฮิวเอาแต้มก่อนแล้วกันโอเคฮิวบูนก่อนนะ โอ้ยเพื่อนมาสวยเลยฮิว โอเคเอายังฮิวไม่เสร็จเลยเอา เพื่อนแบบรีบจัดโดนแล้วน่ะ มีโอกาสตายสูง เฮ้ยเราตีแล้ว โอ้โหออกไม่ได้ผมไปเปิดประตูให้แล้วกัน เผื่อจะวิ่งออกมาแบบง่ายๆหน่อย ไปไหนวะน่ะต้องบล็อกให้เนี่ย ไม่บล็อกคือตายแน่ โอเคผมบล็อกติดตูด บล็อกติดตูดระวังด้วยนะ อุ้ยโอ้โหบล็อกหลุดเฉยเขาโค้งๆอ่ะมันบล็อกไม่ได้อะโทษทีเพื่อนเรียบร้อยไม่ได้ออกเนี่ยคานดิ คานออก โอ้ไม่ได้วะคนนี้ตายนะทันปะน่ะอ๋อไม่ทันเรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งคน โอเคครับผม GG
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้